สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงทั่วไปนะคะ ประจำเดือนกันยายนราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายนนะคะ เป็นธาตุน้ำ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไร ตอนนี้เราเปิดไพ่มาเนี่ยนะคะ เรายิ้มไปกับชาวราศีมีนเลยนะคะเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่ายิ้มเลย เดี๋ยวเราต้องฟังนะคะ การบรรยายการวิเคราะห์ไพ่ของออโรราว่าทำไมออโรราถึงชอบใจไพ่ชุดนี้มากเป็นพิเศษนะคะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน balance ให้มันไปด้วยกันได้ทั้งหมดดำและขาวดีและเลวเนี่ยค่ะ มันจะไปด้วยกันได้หมดแบบนี้นะคะ มันขึ้นแบบนี้เลย แล้วต่อมานะคะไพ่ใบที่2มันเป็นสิ่งที่มากระทบกับคุณ เด็กหนุ่มถือดาบเนี่ย บอกเลยนะคะว่าคนเด็กหนุ่มคนนี้นะคะ เป็นทั้งคนที่ดื้อรั้น เป็นคนที่ชอบสร้างปัญหา แล้วก็แบบว่าตัวเองยังไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ได้เก่งได้กาจอะไรหรอกแต่ว่าชอบสร้างปัญหาให้คนอื่นเสมอๆเนี่ยเขาเรียกสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบตัวชาวราศีมีนเนี่ยจะเจอปัญหาที่เกี่ยวกับเด็กอายุน้อยกว่าเราซึ่งเข้ามาสร้างปัญหาเดี๋ยวก็ไปค่ะ ปัญหานี้ไม่ได้อยู่กับเรานานอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ต่อไปนะคะ คือข่าวสารทางไกล บอกได้เลยนะข่าวสารอันนี้มาเนี่ยคือความสำเร็จ แต่ต้องรอบคอบนะคะ แล้วค่อยๆทำนะคะ แล้วเราจะเห็นผล แล้วเราก็ค่อยๆดูให้มันรอบคอบ ยืนและดูและมองและพินิจพิเคราะห์ให้ถ้วนถี่นะคะ ฟังหลายๆด้านหลายๆมุมแล้วค่อยตัดสินใจ เพราะอย่างน้อยๆความสำเร็จมันอยู่กับคุณอยู่แล้วค่ะ อันนี้มันไม่มีไพ่เสียเลยแม้แต่ตัวเดียว ถามว่า The Fool ไงมันคือความโง่ไง โถ คุณบังเอิญมันไปอยู่บทสรุปนะสิคะ มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ดีของออโรราเพราะฉะนั้นไม่ได้โชว์โง่นะคะ แต่เป็นสิ่งที่ดีไม่ได้โง่นะคะ The Fool เนี่ยเป็นอะไรที่ อิสระปลดปล่อย ปล่อยให้กับตัวเองกลับไปมีชีวิตที่มีความสุขอีกครั้งในแบบของตัวเอง นี่ต่างหากบทสรุปของชาวราศีมีนทำให้ออโรราหัวเราะในใจเลยนะคะ แล้วหัวเราะออกไปสู่เพื่อนๆด้วย ต้องบอกอย่างนี้ เพราะชอบใจมาก คือถ้าไพ่โดยปกติ The Fool เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มันจะมีความหมายของมันแต่ละตัวนะคะ แต่ว่าในนั้นมันหมายถึงว่าเราจะต้องอ่านให้มัน balance แล้วมันก็ต้องมีความหมายตรงนั้นด้วยนะคะ คือบทสรุปอดีตของคุณที่ผ่านมาเนี่ยคุณนึกถึงอดีตที่ผ่านมานานๆแล้วนะคะ คือมีความสุขนะคะเนี่ยมีความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กันแบบธรรมชาติมีโอภรรยาที่น่ารักตัวเองก็เป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีความสุขในครอบครัวเขาผ่านมาแล้ว ไหนถึงว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็น่าจะนานอยู่นะคะ 2-3 ปีอะไรประมาณนี้มันจะมีความสุขอยู่ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องต่อสู้ตลอดมาเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเขาเป็นหนุ่มที่ช่างต่อสู้คือต่อสู้มาตลอดเลยผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ต่อสู้อยู่กับความเร็วความเจริญเติบโตทางหน้าที่การงานแล้วก็ ธุรกิจของเขาอะนะคะเขาจะเติบโตมาด้วยกำลังของเขาเองเพราะเขาใช้กำลังเพราะว่ามันเป็นการยิงธนูอะนะคะเนี่ยเขาเป็นการยิงธนูเพราะฉะนั้นเท้าเขาต้องแข็งแรงมือเขาต้องแข็งแรงและเป้าหมายเขาต้องชัดเจนไม่อย่างนั้นเขาจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะคะเพราะมันได้8ไม้เท้าคือต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผ่านมันไปได้ถามว่าสบายไหมมันก็เหนื่อยหน่อยนะคะกว่าจะสำเร็จอะแต่ว่ามันสำเร็จไงคะที่สำคัญมันสำเร็จคือเราเหนื่อยอะไม่ต้องซีเรียสเพราะเรารู้ผลของมันแล้วว่าเราสำเร็จเพราะฉะนั้นเรายอมเหนื่อยเถอะค่ะแต่เราต้องเหนื่อยแบบมีสตินะคะอย่าเหนื่อยแบบวู่วามนะคะถ้าเกิดเราเหนื่อยแบบมีสติเราจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างลองฟังไปนะคะว่ามันจะชนะแบบไหนนะคะเพราะว่า เหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆเนี้ยเป็นราชินีถือดาบราชินีถือดาบเนี่ยก็หมายผู้หญิงที่เป็นหญิงม่ายนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดเป็นผู้หญิงที่กล้าที่จะตัดสินใจเป็นผู้หญิงที่มีความรอบรู้มากและความเด็ดขาดนะคะเขาจะมีสติปัญญามากผู้หญิงคนนี้แล้วก็มีประสบการณ์สูงต้องบอกตรงนี้นะคะถ้าเกิดคุณเจอผู้หญิงแบบนี้นะคะคือผู้หญิงที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเนี่ยแหละค่ะอีกส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยคุณได้นะคะปัญหาที่เราอยากจะแก้ไขออกไปดันได้ราชินีถือไม้เท้านี่ค่ะผู้หญิงที่มีเกียรติยศมีความมั่นคงและอยู่ในอำนาจแล้วเขามีคำแนะนำนะคะมีความเฉลียวฉลาดมีคำพูดคำจาที่ดีอย่างเงี้ยคุณอยากจะกลับไปแก้ไขในเรื่องที่คุณอาจจะเคยทำผิดทำพลาดอะไรบางอย่างแล้วถามว่าแนวทางแก้ไขยังไงคะก็ต้องใช้อัศวินนะคะอัศวินถือถ้วยเป็นคนสื่อสารส่งข่าวให้โดยการเราจะไม่ได้เป็นคนไปพูดเองแต่ว่าเราจะต้องมีการสื่อสารโดยการใช้เด็กที่อายุน้อยกว่าเราสมมุติเราอายุ 40 ขึ้นไปนะคะ 45 50 60 อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้เด็กที่อ่อนกว่าเรา เป็นการสื่อสารโดยให้เด็กคนนี้จะมีท่าทางที่เป็นมิตรกับทุกคนแล้วก็เข้าได้กับทุกคนเพราะฉะนั้นคุณจะใช้คนคนนี้ได้นะคะเพราะว่าใช้ไปในทางที่ดีในทางที่ถูกในการสื่อสารและเด็กคนนี้จะมีอาการเจ้าชู้หน่อยๆทางคำพูดเขาอะนะคะเขาจะเป็นคนที่เจ้าชู้หน่อยๆคุณจะสามารถใช้คนคนนี้ได้นะคะผู้ชายคนนี้น่าจะมีรูปร่างสูงโปร่งนะคะแล้วก็น่าจะเป็นผิวสีแทนที่สำคัญนะคะผู้ชายคนนี้เป็นผู้ที่หน้าตาค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะแล้วเป็นคนที่คารมดีด้วย คารมดีจิตใจดีเนี่ยเขาจะช่วยเข้ามาแก้ไขและเป็นการส่งข่าวที่ดีไปถึงผู้หญิงคนนี้ได้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจเนี่ยคือมันได้เดอะสตาร์เราถึงได้บอกไงคะว่ามันไปพ้องกับ หลายๆตัวของชาวราศีมีนท่านนี้นะคะที่เรากำลังเอ่ยถึงต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีมีนท่านนี้ที่ออร่าอ่านเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะคะเป็นผู้ชายด้วยนะคะที่สำคัญคือเป็นผู้ชายด้วยแล้วรักเกียรติด้วยแล้วมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยในอดีตนะคะปัจจุบันนี้อาจจะต้องทำงานเหนื่อยหน่อยและหนักหน่อยนะคะในความคิดเขาอะนะคะผู้ชายคนนี้เขาจะเป็นคนที่อารมณ์เขาน่าจะเป็นศิลปินหน่อยๆนะคะไปในทางของคนคิดดีคิดบวกอารมณ์เบิกบานสิ่งที่แบบจะลงโลกอะไรที่มันทำได้หมดอะเผื่อแผ่ได้หมดดูคนตักน้ำสิคะคือมันเป็นเหมือนกับ The Star เนาะมันก็หมายถึงคนที่มีอารมณ์ศิลปินอยู่ในใจอะนะคะเป็นประมาณนั้นอะคือคุณอาจจะเป็นศิลปินในหัวใจคุณก็ได้แต่หน้าที่คุณมันไม่ให้กับการที่จะเป็นนักร้องอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะคือคุณอาจจะเป็น ผู้ที่อยู่ในอำนาจอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าในใจคุณเป็นศิลปินที่มีศิลปะในการพูดในการเป็นนักปราชญ์เป็นการนักแต่งเพลงเป็นการ นักเขียนนักอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราอ่านไพ่เนี้ยเราถึงได้บอกไงคะว่าเราเปิดไพ่เรายิ้มเลยเรายิ้มเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่คุณกำลังฝ่าฟันอยู่เนี่ยคุณชนะนะคะชนะใสๆด้วยนะคะไม่ได้ชนะแบบขี้โกงนะคะคุณชนะแบบใสๆแต่ขอให้คุณเนี่ยทำให้มันถูกต้องทำให้มันอยู่ตรงกลาง balance มันให้ถูกนะคะ balance มันให้เป็นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอะขาวดำมันอยู่ด้วยกันได้ค่ะไม่ใช่อยู่ไม่ได้เพราะงั้นเราจะรู้จักได้ยังไงคะอันไหนขาวอันไหนดำใช่ไหมมันต้องมีสิ่งที่เปรียบเทียบแต่อย่าให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันมากจนเกินไปถ้าดำมันเยอะมันอยู่ยากนะคะแต่ถ้าขาวมันมากมันก็ดีเกินไปใช่ไหมดีเกินไปมันดีอยู่แล้วมันดีแต่ว่าบางอย่างมันไม่สามารถที่จะดีเกินไปทั้งหมด 100% ได้ไงคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ร่วมกันได้ด้วยดีนะคะ ที่สำคัญบทสรุปเนี่ยมันออกมาเป็น The Fool เนี่ยสิคะที่ออร่าชอบมากที่สุดคือหัวใจเขาเนี่ยมีความเป็นศิลปินใช่ไหมคะเขาจะคิดอยู่ตลอดเวลาเมื่อว่าเขาเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเขาทำงานหรือว่าเขาทำอะไรของเขาหน้าที่เขาเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเขาเสร็จแล้วเขาทำได้สมบูรณ์หมดแล้วเขาจะใช้ชีวิตอิสระตามที่ใจเขาต้องการนี่ไงคะที่ออร่าบอกว่า The Fool บางคนบอกอุ้ยเนี่ยมันหมายถึงเด็กโง่ตั้งหากล่ะมันไม่ใช่มันก็คือเด็กอะเด็กที่ไหนมันฉลาดมากอะมันก็รู้ตามภาษาเด็กอะใช่ปะล่ะแต่นี่มันคืออนาคตที่เขาอยากจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างและใช้ชีวิตตามอำเภอใจเขาไงคะคือ The Fool มันไม่ใช่คำว่าโหคุณจะไปแปลเป็นเด็กโง่เด็กฉลาดอะไรของคุณไม่ใช่นะมันแล้วแต่ไพ่นั้นไปอยู่กับอะไรคุณเข้าใจไหมคะการปลดปล่อยอารมณ์การปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องการใช้ชีวิตของตัวเองต้องการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนคนอื่นนี่คือความคิดที่เขาคิดในบั้นปลายชีวิตเพราะมันคือบทสรุปของเขาไงคะคือตัวตนในราศีมีนในปักนี้นะคะต้องบอกนิดนึงนะคะว่ากำลัง balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่ด้วยกันได้ไม่ต้องมีการเสียหายอะไรไม่ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างแตกหักก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักความพอดีเนี่ยค่ะแล้วเขาก็จะได้ปลดปล่อยตัวเขาเองเพื่อออกไปสู่สิ่งที่เขาต้องการเขาก็มีชีวิตของเขานะคะชาวราศีมีนเนี่ยไม่ใช่เขาไม่มีชีวิตนะคะเพียงแต่ว่าในหน้าที่ของเขาเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาให้บรรลุหน้าที่ของเขาอะนะคะเพราะฉะนั้นในการดูราศีมีนครั้งเนี้ยออร่าถึงได้บอกไงคะว่าออร่าเนี่ย ชอบใจมากๆเลยดวงของท่านราศีมีนท่านนี้ประจำเดือนกันยายนนะคะเป็นดวงที่ดีมากๆเลยต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ดีๆอ่ะไม่ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปหนักไปทางซ้ายทีหรือว่าหนักไปทางขวาต้องการทุกอย่างให้โดยการเจรจาหรือว่าวินวินทุกคนได้ประโยชน์เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเป็นคนที่คิดดีเพราะฉะนั้นคนคิดดีต้องได้สิ่งดีๆตอบแทนเสมอๆนะคะออร่าเป็นกำลังใจให้คุณนะคะชาวราศีมีนท่านนี้ถามว่าแล้วผู้หญิงล่ะก็ถ้าผู้หญิงคุณเข้าเกณฑ์อย่างที่ออร่าพูดมาคุณก็ลองเอาไปใช้ดูว่าใช่หรือไม่หรือว่าบางคนไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นในชีวิตคุณแต่อยู่อย่างสุขสงบก็ฟังไปอันนี้มันก็ยังมีเนาะชาวราศีมีนเพื่อนเราเป็นอย่างนี้มีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ฟังไปนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันหาความรู้เข้าตัวได้เสมอๆนะคะเพียงแต่คุณละเลยการหามันหรือเปล่าล่ะคะถ้าคุณไม่ละเลยคุณจะได้สิ่งนั้นๆนะคะเข้าหาตัวคุณเสมอๆนะคะอย่างน้อยๆคุณก็ได้เห็นในแง่มุมของหนุ่มราศีมีนท่านนี้นะคะ40ขึ้นไปนะคะคุณก็ได้เห็นการใช้ชีวิตของเขาการที่ต้องการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในทิศทางที่เหมาะที่ควรที่ถูกที่ต้องและทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่เขากำลังจะดำเนินการต่อไปเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะคะไม่ใช่สิ่งที่ผิดเพราะฉะนั้นเราเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนนะคะให้คุณต่อสู้ฟันฝ่าและผ่านพ้นวิกฤตหรืออุปสรรคต่างๆที่กำลังเจออยู่กำลังต้อง balance มันให้เหมาะให้ควรให้สมให้ถูกต้องการส่งข่าวการเจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่ออร่าขออวยพรให้คุณสำเร็จทุกๆประการที่คุณหวังไว้นะคะสำหรับชาวราศีมีนประจำเดือนกันยายนนี้นะคะอันนี้ออร่าก็อ่านให้จนจบไพ่ไม่รู้จะบอกว่าอะไรไม่ดีนะคะดีไปหมดเลยเพราะฉะนั้นออร่าขอจบคำบรรยายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ AURORA TAROT ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ